ไม่มีใครบ้าเท่าผมแล้วนะครับผมว่าจะมาเช็ค damage ขนาดนี้นะฮะ ไม่มีใครบ้าแล้วนะฮะ ผลก็สรุปออกมาแล้วนะครับว่า สายสีม่วงนะครับผมแต่ใช้ skill สีฟ้า ซึ่งต่อยกับซาอุแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำรีวิว skill กันนะฮะว่า มันต่างกันยังไงนะฮะ คือผมจะระบุไว้สองตัวคือ สายสีม่วงใช้ skill สีฟ้ากับสายสีฟ้าใช้ skill สีฟ้าว่ามันต่างกันยังไงนะฮะผมว่า damage มันต่างกันไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันเห็นคนเห็นใครหลายคนก็ใช้ skill ผสมกันนะครับผมผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมถึงใช้กันอ่ะคลิปนี้จะมีคำตอบกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวิธีเช็คเช็คกันยังไงผมว่า ไม่มีใครบ้าเท่าผมแล้วนะครับผมว่าจะมาเช็ค damage ขนาดนี้นะฮะไม่มีใครบ้าแล้วนะฮะ โดยที่ผมจะเลือกต่อยนะครับผมจะเป็นตัวนี้เลยซาอุนะครับผมตัวนี้เลย อ่ะมาดูกันว่าถ้าสายสีม่วงนะครับผม ศัตรูสายสีม่วง เมื่อเจอกับเราสายสีฟ้า damage เราจะไม่ลดนะครับผมแต่ศัตรู damage จะเพิ่มขึ้นเพราะเป็นสายสีม่วงอ่ะมาดูกันว่าทำไมนะฮะ เรามาดูที่ตัวนี้นะครับผมถ้าเรา เล่นสายสีม่วงเราจะ damage เพิ่มขึ้นเมื่อเจอกับสายสีฟ้าเท่านั้นนะฮะ ในนี้ไม่มีระบุบอกนะครับผมว่า damage จะลดลงเมื่อเจอกับสายสีส้มแสดงว่า ผมก็น่าจะทำการเช็คได้ว่าจะต่อยเท่ากันไหม damage จะเท่ากันไหม ถ้าเราเปลี่ยนสายใช้ skill เดิมเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะผม อันนี้ผมก็จะ ดู damage ธรรมดาด้วยว่ามันจะเท่ากันไหม ก็อยากจะรู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะฮะ เริ่มเลย damage ธรรมดาสามห้าเก้าหกนะครับผม สามห้าเก้าหกสี่นะครับคือซึ่งต่างกับอันแรกก็น่าจะ แค่หนึ่งนะฮะอันนี้ก็สรุป damage ได้เลยนะฮะว่าต่อยทำมาเท่านี้ เดี๋ยวเรามาดู skill ทักษะกันนะครับผมว่าจะต่อยได้เท่าไหร่ สี่ห้าหกหกเจ็ดนะครับผม ถ้าไม่ชัวร์ก็เดี๋ยวขอต่อยรอบสองแล้วกันว่าจะชัวร์ไหม สี่ห้าหกเจ็ดผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ สี่ห้าหกหกเจ็ดอ่ะอันนี้ damage เท่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันนะฮะว่าจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต่อยกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะสรุปอันสุดท้ายให้ฟังนะฮะว่า damage จะต่างกันไหม เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันนะครับผมว่า จะเป็นยังไงอ่ะผมตัวที่สองที่ผมจะต่อยคือเป็นตัวทอมนะฮะอันนี้ผมแพ้ทางแต่ไม่ได้หมายความว่า damage ผมจะลดลงนะฮะ damage ผมเท่าเดิมแต่ศัตรู damage เพิ่มขึ้นนะฮะ damage ธรรมดาสามหกสี่หกสองนะครับผม สามหกสี่เก้าสามนะฮะ เอ้ยอันเก่าไม่ได้หกสองนี่อันเก่าเก้าสองเก้าสองนะฮะผมจำผิดนะฮะ รู้สึกหมัดทักษะยังไม่ออกนะครับผมออกแต่หมัดธรรมดา เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกรอบนะฮะ สี่หกสามสี่ศูนย์นะครับผม damage ทักษะนะฮะ เดี๋ยวเรามาวัดกันรอบสองนะฮะว่าจะเท่าไหร่กัน เอ๊ะมันมียืนดูนะ มันกวนโอยนะฮะบอทตัวนี้ มันไม่ต่อยสักทีวะ ฮัลโหล ไม่ติดไม่ติดนะฮะ สี่หกสามสี่ศูนย์อันนี้เท่ากันนะครับผมสรุป damage ก็ สี่หกสามสี่ศูนย์นะฮะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นสายสีฟ้ากันว่าจะต่างกันยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเลยนะกันนะฮะ อันนี้ ตึบตึบตึบ กูยอมรีเลยก็ได้อะฮะรีแม่งอีกรอบครับผมรีแม่งเยอะนะฮะ รู้สึกทำคลิปสาย skill นี่รู้สึกหมดทองเป็นหลักร้อยแล้วนะฮะผม แต่สิ่งที่ได้มาก็คุ้มค่าครับได้วัด ได้วัดเลย damage ว่าจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะผมว่า damage แม่งคงไม่เท่ากันแน่เลย ดูจากทรงแล้วนะฮะ อ่ะเรามา ลุยกันต่อเลยครับผม อันนี้ตัวแรกผมสู้กับตัวไหนไปวะ ตัวแรกสู้กับซาอุใช่ไหมฮะเรามาสู้กับซาอุอีกรอบนะฮะ อันนี้เหมือนกัน damage ผมเท่าเดิมนะฮะไม่ลดนะฮะศัตรูเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ สามห้าเก้าหกสามนะครับผม โอ้มันมีเต้นนะฮะกวนตีนนะฮะ สามห้าเก้าหกสี่ซึ่งอันนี้ก็สรุปได้ว่าก็ประมาณ สามห้าเก้าหกสาม นะครับผม damage ต่างกันแค่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดู skill ทักษะกันนะฮะ ไม่ออกนะฮะ อุ้ยมันออกผมหลบทำไมวะเนี่ย แน่ อุ้ยอันนี้ได้ไม่ได้ damage ไม่ถึงนะฮะเมื่อกี้ต่ำกว่าเจ็ดสิบนะฮะไม่ชัวร์ ไว้จบยกแรกนะฮะเสียเวลาไปหน่อยนะฮะ ดูดูมันนะฮะกวนประสาทนะฮะ นี่เอาไปเลยฮะสี่แปดเจ็ดเจ็ดเก้านะครับผม damage ไม่ชัวร์นะฮะเดี๋ยวขออีกรอบแล้วกันว่าจะสี่แปดเจ็ดเก้าเก้าเหมือนกันไหมฮะเดี๋ยวดูอีกรอบแล้วกัน สี่แปดเจ็ดเจ็ดเก้าอันนี้ damage เท่ากันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองนะฮะสำหรับสายสีฟ้านะฮะ มาเลยฮะมาดูตัวที่สองกันนะครับผมต่อยกับทอมเหมือนกันเลยอันนี้ ไม่มีใคร damage เพิ่มขึ้นนะฮะศัตรูก็ไม่เพิ่มเพราะ สายรู้สึกจะ ไม่แพ้ทางกันเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง damage ธรรมดาสามหกสี่เก้าสองนะฮะ สี่เก้าสี่เก้าแปดนะครับผม อันนี้ไม่ชัวร์นะ อุ๊ยโดนตีกระบาลนะฮะ มาสิ มามามาอืม สามหกสี่เก้าสามอันนี้ก็เท่ากันนะครับผมเท่ากันเลย รู้สึกจะเท่ากับสีม่วงด้วยสีม่วงแพ้ทางเห็นไหมฮะ damage ไม่ลดลงนะฮะ เดี๋ยวมาดู ผมไม่ชัวร์นะว่า skill ทักษะอันที่สอง damage จะเท่ากันไหมเราเช็คอีกทีนะฮะให้ชัวร์เลยดีกว่า สี่เก้าสี่เก้าแปดนะครับผม เยอะเหมือนกันนะ สี่เก้าสี่เก้าแปดเท่ากันนะฮะ อันนี้ผมก็สรุป damage ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังผลกันนะฮะ ผลก็สรุปออกมาแล้วนะครับว่า สายสีม่วงนะครับผม แต่ใช้ skill สีฟ้า ซึ่งต่อยกับซาอุแล้ว ซึ่ง damage จะอยู่ที่ต่อยธรรมดานะครับผม สามห้าเก้าหกสามนะฮะ ส่วนอันที่ เป็น skill ทักษะนะครับผมจะอยู่ที่ สี่ห้าหกหกเจ็ด นะครับผม ซึ่งต่างกับสายสีฟ้ามากเลย ถ้าเล่นสายสีฟ้าใช้ skill สีฟ้า skill ต่อยธรรมดาเท่ากันนะครับผม สามห้าเก้าหกสาม นะฮะ คือเท่ากันเลย เรามาดูอันที่สองนะฮะ อันที่สอง เป็น skill ทักษะนะครับผม ซึ่ง จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่แปดเจ็ดเจ็ดเก้า นะฮะ คือ damage จะไม่เท่ากันเลยนะครับ ถ้าเมื่อ skill ติดนะฮะ แล้วเรามาดูตัวที่สองนะครับผม เรามาดูตัวที่สองกัน ถ้าเป็นสายสีม่วง ก็ต่อยธรรมดาก็อยู่ที่ สามหกสี่เก้าสาม เหมือนกัน ถ้าเป็น skill ทักษะจะอยู่ที่ สี่หกสามสี่ศูนย์ นะฮะ เรามาดู ตัวสายสีฟ้ากัน สายสีฟ้าเป็นต่อยธรรมดาเท่ากันเลย แต่มาดู skill ทักษะกันอยู่ที่ สี่เก้าสี่เก้าแปด นะฮะ อันนี้ก็เป็นสรุปได้ว่าถ้าคุณเล่นสายผสม แต่ skill คนละสีกัน ส- สมมุติเล่นสายสีฟ้าแต่ใช้ skill สีส้ม ผมว่า damage น่าจะลดลงนะ ไม่น่าจะดีกว่าเล่นสายสีส้ม skill สีส้มนะ อันนี้ผมว่า damage มันจะลดลง แต่ถ้าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับผม อันนี้ผมก็ออกมาพิสูจน์ให้ดูนะฮะว่า มันต่างกันจริงๆ แล้วก็ถ้าใครชอบผมก็ไม่ห้ามนะ ก็เล่นไปครับผม คือแต่แค่ damage จะน้อยลง แต่ หลักๆแล้วก็อยู่ที่การหลบและความเร็วของหมัดนะฮะ อันนี้คืออยู่หลักๆเลย แต่ถ้าจะให้ ประสิทธิภาพจริงๆก็จะอยู่ที่ damage จริงๆ รวมความเร็วด้วยนะฮะ อันนี้จะอยู่ประสิทธิภาพเลย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะ คลิปนี้ใครหลายคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนะฮะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ยังไงก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะหาอะไรมาพิสูจน์เพิ่มนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผม